ใช่เหรอหรือว่าไม่ใช่แต่มันเขียนเบา ค่ะมันชื่อแดง
ใช่
เรดบัต
ยิงได้ปะ
เอ้ยกูลงไม่ได้อ้าวกูลงละ
อะไรเดี๋ยวลงไม่ได้เฉย
กดต้องย้ำอ่ะ
เล่น The Hunt The Hunt The Hunt อันนี้ของแท้ว่ะแต่อยู่ที่กูไม่ต้องห่วง
โอ้ยแล้วมึงสปอนรถให้กู
เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ตำรวจไม่จับด้วยยิงทันเลย
โอเค อ๋อ โว้
เก็บเลย สี่คนเอง
I always love the bad poetry contest at Swelter Skelter, so I can't wait to hear what they have next time around. I tried submitting.
ทีมเวิร์ก
โอ้ เจ็บเวอร์
ทำไมมึงยิงหัวตัวใหญ่นัดเดียวตาย
ก็ยิงหัวมันนะ
แล้วทำไมกูไม่โดนล่ะ
ฮุเลลูยา
ต้องใช้โดรนอยู่ดีทางนี้โดดข้ามรูไป
อ้าว อ๋อ
เงียบ <laughs> มันเอาหมายเอ้ยมีย่อได้ย่อ <laughs> แล้วแถวเนี้ยเรามีปะ
ไม่เห็นน่ะ
กดไปดูดิ เฮ้ยมีคนแฮกเรา
เฮ้ย
Josh, the fuck is happening?
Primates using you to steal DedSec data.
Over my dead body?
I hope not. Find whoever's hacking you before the transfer completes. See if anyone stands out.
เหรอ
แป๊บหนึ่งแต่ข้างหน้ารู้ตัว
อ๋อฮะ
เฮ้ยเอ้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ <laughs> โอ้กูตาย
เดี๋ยว เชี่ย กูยิงพี่บิ๊กไม่ตาย ตายแล้ว เคลียร์กำลังโหลด เรียนฟอสมา
คนมา
กดโย cover ไป มาเห็นกู
อ๋อ
ไม่มีอะไรที่ยังเคลียร์
มีคนกำลังเดินมาแจม
ระวังตัวใหญ่ มึงมีคีย์เหรอ อ๋อ มึงแทรกเข้าไป
ใส่เข้าไป
กูเข้าไม่ทัน อ่ะ เอารถไป
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
อุ้ย มึงชนกูนี่เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ ว่าตอนนี้มีร้านขายเสื้ออะไรด้วย เอา ยังไม่ถึงไปไหน
อ้าวไม่รู้เห็นมึงบอก
โอ้ย อืม
เจมีคนตามเรามา
ใครตามเรามา
ไม่รู้แต่กลับไปจุดที่
แฮก
Josh, the fuck is happening?
ข้างหลังกู อะ
Primate's using you to steal DedSec data.
Over my dead body?
I hope not.
ยิง
Find whoever's hacking you before the transfer
สวยเนวสุด
ตายฮะ
completes.
ยอด
See if anyone stands out.
ฮ่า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  กระสุนธรรมดา
แล้วกูคิดยังไงไปกด mark ในจังหวะ กูไม่ได้กดมาตลอดทางเลยแล้วเพิ่งมากดตรงนี้
สุดมาก
ก็กูกดกับดักไว้
อ๋อ